พอดีกับนั่งเฮ็ดของนั่งล้างถ้วย อันน้อยๆบ่ใหญ่ ข้างบนคือกันพี่น้องมึงเนี่ย เรียบร้อย งามๆพี่น้องงามๆ นี่หนึ่งตัว พี่น้องตั้งน้อย เดี๋ยวสิเอาลงพื้นให้เบิ่ง เดี๋ยวเอาลงตั้งพื้น ข้างบนคือกันพี่น้องมึงเนี่ย เรียบร้อย มึงเนี่ย แต่ว่าตะสองดอกแต่ทาสีกบเขาหัวตะปูบ่มีโพ แข็งแรงเลยพี่น้อง รับน้ำหนักได้เบิ่ง แน่นหนา ยึดสี่มุมพี่น้อง ทางนี้ก็ยึดขาให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนแลงค่ะสิพาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเนี่ย แต่ว่าตะสองดอกแต่ทาสีกบเขาหัวตะปูบ่มีโพ พอดีพอดีนั่ง บ่สูงพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวค่อยกลับกล้องก่อน กลับกล้องก่อนสินั่งให้เบิ่ง ตังน้อยดีดี ตังน้อยจ้า พอดีเลย ตังน้อยพอดีพอดี ตัวใหญ่ข่อยเฮ็ดไว้ บ่ใหญ่ดิ แม่ พอดีเลยจ้าพอดีเลย พอดีพี่น้อง พอดีเลยจ้ะ ตรงนี้ แต่ว่าตะสองดอกแต่ทาสีกบเขาหัวตะปูบ่มีโพ พอดีกับนั่งเฮ็ดของ นั่งล้างถ้วย อันน้อยๆ บ่ใหญ่ พี่น้อง ตั่งน้อย เดี๋ยวสิเอาลงพื้นให้เบิ่ง เดี๋ยวเอาลงตั้งพื้น ทางนี้ก็ยึดขา ทางนี้ก็ยึด เบิ่งทางนี้อีก งามๆ พี่น้อง งามๆ นี่หนึ่งตัว ตัวใหญ่ข่อยเฮ็ดไว้ บ่ใหญ่ดิ ข้างบนคือกันพี่น้องเนี่ย เรียบร้อย แข็งแรงเด้พี่น้อง รับน้ำหนักได้เบิ่ง แน่นหนา พอดีเลย ตั่งน้อย พอดี พอดี พอดีกับนั่งเฮ็ดของ นั่งล้างถ้วย อันน้อยๆ บ่ใหญ่ เบิ่งเด้อพี่น้อง ข้อยสินั่งให้เบิ่ง จะฟ้าว สองตัว สามตัว ขัดเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งแน่ ขัดเรียบร้อย แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนแลงค่ะ สิพาพี่น้องเบิ่ง แข็งแรงเด้พี่น้อง รับน้ำหนักได้เบิ่ง แน่นหนา พอดี พอดีนั่งบ่สูงพี่น้อง นะ ตั่งน้อย ตาฮัก ตาฮัก นี่ ตั่งน้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ตั่งน้อยดีดี ตั่งน้อยจ้า ยึดสี่มุมพี่น้อง ทางนี้ก็ยึดขาให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนแลงค่ะ สิพาพี่น้องเบิ่งตั่งน้อย ตาฮักตาฮัก นี่ ตั่งน้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง สองตัว สามตัว ขัดเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ขัดเรียบร้อย เบิ่งแหน่ พอดีเลยจ้า พอดีเลย พอดีพี่น้อง ตอกตะปูให้บ่เห็นหัวตะปู ด้านละ หม่องละสองดอก ตั่งน้อย ตาฮักตาฮัก นี่ ตั่งน้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง เบิ่งแหน่ แต่ว่าตะสองดอกแต่ทาสีกบเข้า หัวตะปูบ่มีโผล่ ข้างบนคือกันพี่น้อง เบิ่งแหน่ เรียบร้อย สองตัว สามตัว ขัดเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ขัดเรียบร้อย พี่น้อง ตั่งน้อย เดี๋ยวสิเอาลงพื้นให้เบิ่ง เดี๋ยวเอาลงตั้งพื้น ทางนี้ก็ยึดขา ทางนี้ก็ยึด เบิ่งทางนี้อีก เบิ่งแหน่ แต่ว่าตะสองดอกแต่ทาสีกบเข้า หัวตะปูบ่มีโผล่ นั่งพอดีพี่น้อง พอดี พอดีนั่งบ่สูงพี่น้อง เนาะ ร้อยละสามตัว เบิ่งในรูปมันทรงใหญ่เด้พี่น้อง บ่ใหญ่ นั่งพอดี พอดี สองตัว สามตัว ขัดเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ขัดเรียบร้อย แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ พอดีกับนั่งเฮ็ดของ นั่งล้างถ้วย อันน้อยๆ บ่ใหญ่ พอดี ยกขึ้นมันบ่เห็น ตั่งน้อยไหมพี่น้อง ตั่งน้อย ตาฮัก ตาฮัก เบิ่งแหน่ ตั่งน้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งจ้า งามๆ พี่น้อง งามๆ นี่หนึ่งตัว ข้างบนคือกันพี่น้อง เบิ่งแหน่ เรียบร้อย สองตัว สามตัว ขัดเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ขัดเรียบร้อย ยึดสี่มุมพี่น้อง ทางนี้ก็ยึดขาให้ พอดีเลยจ้ะ พอดีเลยจ้ะ แม่ พอดีเลยจ้า พอดีเลย